ก่อนที่เรื่องนี้จะเริ่ม ผมอยากให้คุณอยู่ในที่เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปิดไฟ ถอดหูฟัง แล้วฟังให้ชัด เพราะเสียงบางเสียงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ได้ยิน แต่เพื่อจำได้ และเมื่อคุณเริ่มได้ยินมันแล้ว คุณจะไม่มีวันลืม เรื่องนี้สร้างจากเหตุการณ์ที่มีอยู่จริงในตึกวิจัยจิตเวชแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของกรุงเทพ ตึกที่ปิดตายมากว่าสิบปี เพราะเหตุผลเดียว คือเสียงที่ไม่ควรมีอยู่จริง ยินดีต้อนรับสู่การทดลองเสียงที่ไม่มีวันสิ้นสุด นี่คือห้องเก็บเสียง ตึกวิจัยชั้นล่าง วันที่ สิบหก เดือนตุลาคม สองพันหกสิบห้า บันทึกเสียงโดย ภาคิน นามสมมุติ นักเทคนิคเสียงอิสระ ภารกิจคืนนี้คือ ซ่อมระบบใหม่ในตึกวิจัยจิตเวชเก่า ที่ถูกปิดหลังเหตุไฟไหม้เมื่อ สิบ ปีก่อน เขาว่าที่นี่เคยมีโครงการทดลองการบำบัดจิตด้วยเสียง ใช้คลื่นความถี่ต่ำกว่าที่มนุษย์จะได้ยิน แต่หลังเกิดเหตุไม่มีใครพูดถึงมันอีก ผมไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนั้นหรอกนะ แค่รับงานมา ตรวจระบบแล้วกลับบ้าน ง่ายๆแค่นั้นเอง ผมเดินผ่านโถงทางเดิน ไฟในอาคารเปิดได้แค่บางส่วน แสงจากหลอดนีออนสั่นวูบวูบเหมือนลมหายใจคนแก่ อากาศนิ่งมาก แต่เสียงรองเท้าผมดังสะท้อนกลับชัดเกินไป เหมือนมีใครเดินอยู่ด้านหลัง ห้องเก็บเสียงอยู่ชั้นล่างสุด บี สาม ต้องลงลิฟต์เก่าที่ใช้ได้แค่โหมดแมนนวล ป้ายบอกชั้นถูกลอกออกจนหมด เหลือแต่รอยคราบ ผมกดปุ่มลง เสียงเหล็กเสียดกันดังครืด แล้วประตูก็ค่อยๆปิด พอลิฟต์เปิด ห้องตรงหน้าผมคือห้องเก็บเสียงขนาดใหญ่ ผนังบุด้วยโฟมซับเสียงสีเทา ไมค์แขวนอยู่กลางห้อง พื้นเงาเหมือนเพิ่งถูกทำความสะอาด ทั้งที่ไม่มีใครมาใช้มานานหลายปี ผมเสียบสายไฟ เปิดเครื่องบันทึก ทุกอย่างทำงานปกติ ผมพูดทดสอบเสียง ได้ยิน แล้วก็เงียบรอฟังเสียงสะท้อน แต่มันไม่มีเลย เงียบสนิทเหมือนอยู่ในสุญญากาศ แต่ในวินาทีนั้น เสียงผู้หญิงเบาๆ ก็ดังขึ้นในหูฟัง ได้ยินแล้ว วันที่ สิบหก เดือนตุลาคม สองพันหกสิบห้า เวลาเที่ยงคืน สิบเจ็ด นาที ห้องเก็บเสียงชั้น บี สาม บันทึกเสียงโดยภาคิน นามสมมุติ ผมกำลังตรวจเช็คระบบไมค์ตัวที่สอง ซึ่งเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นเสียงรุ่นเก่าของสถาบัน มีโฟลเดอร์หนึ่งชื่อ Therapy Audio ภายในมีไฟล์เพียงไฟล์เดียว patient zero หนึ่งเก้า h z wave ข้อมูลไฟล์ระบุว่าความยาว สอง นาที และมีคำเตือนว่า คลื่นความถี่ต่ำกว่าขอบเขตการได้ยินของมนุษย์ ผมลังเล แต่ก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร ผมเสียบหูฟังและกด play เสียงแรกที่ได้ไม่ใช่เสียงเพลง มันเหมือนเสียงฮัมต่ำๆผสมกับลมหายใจ ความถี่ต่ำจนรู้สึกสั่นในหน้าอก เหมือนมีบางอย่างสั่นอยู่ใต้พื้น หูผมอื้อจนเหมือนได้ยินเสียงหัวใจเต้นชัดขึ้นเรื่อยๆ แต่สัญญาณในหน้าจอกลับเริ่มขยับเอง ไฟช่องไมค์ตัวที่สองขึ้นสูงสุด ทั้งที่ไม่มีใครพูด แล้วเสียงหนึ่งก็ดังออกมา เสียงผู้หญิง เบา สั้น อย่าปิด ผมหยุดหายใจไปชั่วครู่ แล้วเสียงนั้นก็ดังอีกครั้ง ได้ยินแล้ว ผมรีบหยุดเครื่อง แต่สัญญาณไมค์ยังบันทึกอยู่ หน้าจอขึ้นข้อความอัตโนมัติ Recording Patient Response Active ทั้งที่ไม่มีคนพูด แล้วเสียงหายใจเบาๆก็ดังขึ้นในห้อง อยู่ใกล้มาก เหมือนอยู่ข้างหูผม วันที่ สิบหก เดือนตุลาคม สองพันหกสิบห้า เวลาตีหนึ่งยี่สิบห้า ห้องเก็บเสียง บี สาม บันทึกเสียงโดยภาคิน นามสมมุติ หลังจากเสียงนั้นพูดว่าอย่าปิด ผมปิดระบบทุกอย่างแล้ว แต่ไฟไมค์ตัวที่สองยังคงติดเอง ไม่มีสัญญาณจากเครื่องหลัก ไม่มีเสียงอินพุต แต่กราฟระดับเสียงยังขยับ เหมือนมีบางอย่างกำลังพูดอยู่ในนั้น ผมเสียบหูฟังใหม่อีกครั้ง ตอนแรกได้ยินแค่เสียงคลื่นเบาๆ เหมือนสัญญาณรบกวน แต่พอฟังนานขึ้น มันเริ่มมีเสียงคล้ายคนกระซิบ แผ่วเบา ต่อเนื่อง ผมเร่งวอลุ่มขึ้นจนสุด แล้วคำแรกที่ได้ยินคือชื่อของผม ภาคิน ผมชะงักไป เพราะผมไม่เคยพูดชื่อตัวเองในห้องนี้ และไม่มีใครอีกในชั้นนี้นอกจากผม เสียงนั้นพูดอีกครั้ง ภาคิน อย่าปิด ผมดึงหูฟังออกทันที แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ในอากาศ ดังจากผนังโฟมรอบตัว ผมพยายามพูดกลับไป คุณเป็นใคร ไม่มีเสียงตอบ แต่ไฟไมค์เริ่มกระพริบตามจังหวะหัวใจของผม ผมดึงปลั๊กไฟออกทั้งหมด แต่ไมค์ก็ยังไม่ดับ ผมถอยออกมา แล้วเห็นบางอย่างผ่านสายตา เงาคนยืนหลังกระจกห้องควบคุม ผมหยิบมือถือขึ้นมาส่องดู ภาพที่ปรากฏในหน้าจอ คือผมเอง ยืนอยู่กลางห้อง ถือเครื่องบันทึกเสียง เหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้นตรงตา ตาของผมในจอนั้นว่างเปล่า ไม่มีม่านตาเลย แล้วเสียงจากไมค์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง กลับเข้ามา ต่อเสียงให้จบ ผมถอยหลัง แต่ประตูห้องบันทึกปิดเองช้าๆ พร้อมเสียงคลื่นต่ำๆที่เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเสียงลมหายใจของใครบางคน ที่ไม่เคยออกจากห้องนี้เลย วันที่ สิบหก เดือนตุลาคม สอง ศูนย์หกห้า เวลาตีสอง ห้องเก็บเสียง บี สาม บันทึกเสียงโดย ภาคิน นามสมมุติ หลังเสียงนั้นพูดชื่อผม ผมพยายามหาต้นเสียง จนเจอรอยต่อเล็กๆ ของผนังโฟมตรงมุมห้อง มันยื่นออกมานิดเดียว เหมือนเคยถูกงัดมาก่อน ผมค่อยๆดึงมันออก แล้วรู้ว่า ด้านหลัง มีประตู ประตูเหล็กสีเทาเล็กมาก สูงแค่ระดับอก ทาสีเทาทับไว้จนกลืนกับผนัง มือผมสั่นตอนจับลูกบิด กลิ่นเหล็กเก่ากับฝุ่นชื้นๆลอยขึ้นมาพร้อมเสียงแอด ผมผลักเบาๆ ประตูเปิดออก ข้างในคือห้องอีกห้องหนึ่ง ห้องนั้นเหมือนห้องที่ผมอยู่ทุกอย่าง ผนัง โฟม พื้น ไมค์กลางเพดาน ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ แต่ต่างเพียงอย่างเดียว ไฟไมค์ในห้องนั้นเปิดอยู่ทุกดวง ผมลองเรียกเสียงเบาๆ มีใครอยู่ข้างในไหม ไม่มีเสียงตอบ แต่ไฟไมค์เริ่มกระพริบช้าๆ เหมือนอีกฝั่งได้ยิน ผมขยับเข้าใกล้ทีละก้าว แล้วเสียงในหูฟังดังขึ้น เห็นแล้ว ผมหยุดนิ่ง ส่องไฟฉายเข้าไปในห้องนั้น แล้วเห็น เห็นตัวเอง ยืนอยู่ตรงกลางห้อง ถือเครื่องบันทึกเสียง ทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้นตา ไม่มีม่านตาเลย เสียงในห้องนั้นพูดขึ้นพร้อมกับเสียงผมเอง เราบันทึกเสียงได้ครบแล้ว ผมถามกลับไป คุณเป็นใคร เสียงนั้นตอบทันที ผมคือคุณ แล้วไฟในทั้งสองห้องก็ดับพร้อมกัน เหลือเพียงเสียงฮัมต่ำๆดังขึ้นจากพื้น เหมือนกำลังบันทึกเสียงรอบใหม่ วันที่ สิบหก เดือนตุลาคม สองพันหกสิบห้า เวลาตีสองยี่สิบสามนาที ห้องเก็บเสียง บี สาม บันทึกเสียงโดย ภาคิน นามสมมุติ หลังจากไฟดับเมื่อครู่ ระบบทั้งหมดรีเซ็ตเอง เครื่องบันทึกเปิดอัตโนมัติ และมีไฟล์หนึ่ง เริ่มเล่นขึ้นมาโดยไม่ได้สั่ง ชื่อไฟล์คือ test subject zero หนึ่งเก้าเจ็ดหก wave เสียงในเทปเก่าและขาดเป็นช่วงๆ แต่ยังได้ยินเสียงผู้ชายพูดชัดว่า การทดลองครั้งที่ ห้า เริ่มต้น ผู้เข้าทดลองชื่อ ภาคิน นามสมมุติ อายุ สามสิบสี่ ปี ผมขนลุกทันที เพราะปี สองพันห้า ร้อยสิบเก้า ผมยังไม่เกิด และอายุในเทปนั้น ตรงกับผมตอนนี้ทุกอย่าง ผมหยุดเครื่อง แต่เทปไม่หยุด เสียงในไฟล์พูดต่อ เริ่มเปิดคลื่นความถี่ที่ สิบเก้า เฮิรตซ์แล้วเสียงฮัมต่ำๆดังขึ้น เหมือนคลื่นในอกผมสั่นสะเทือน จากนั้น เสียงผู้ชายอีกคน เริ่มหายใจแรง เสียงนั้นคือผมเอง ผมได้ยินอีกห้องหนึ่ง ผมยืนนิ่ง ไม่กล้าขยับ เสียงในเทปยังเล่นต่อ เสียงเคาะกำแพงดังสามครั้ง แล้วเสียงพูดตามมาช้าๆ หากเสียงนี้ยังเล่นอยู่ แปลว่าการทดลองไม่เคยหยุดเลย จากนั้นทุกอย่างเงียบสนิท ผมหันไปมองเครื่องบันทึก หน้าจอกระพริบข้อความใหม่ขึ้นมา Recording Test Round หก และชื่อผู้เข้าทดลอง ปรากฏชัดบนหน้าจอ ภาคิน นามสมมุติ ทั้งที่ผมยังไม่ได้กดอะไรเลย วันที่ สิบหก เดือนตุลาคม สองพันหกสิบห้า เวลาตีสามสามสิบเอ็ดนาที ห้องเก็บเสียง บี สาม บันทึกเสียงโดย ภาคิน นามสมมุติ หลังจากไฟล์ Test Subject ศูนย์ เล่นจบ ผมลองตรวจคลื่นความถี่ในห้อง ไม่มีสัญญาณจากเครื่องใดเลย แต่กราฟในจอมอนิเตอร์ยังคงวิ่ง เสียงฮัมเบาๆยังอยู่ เหมือนคลื่นไม่หยุดแม้เครื่องจะปิดหมดแล้ว ผมลองเปิดไมค์ตัวหลัก แล้วพูดเบาๆว่า มีใครอยู่ไหม เสียงที่ตอบกลับมาไม่ใช่เสียงจากเครื่อง แต่เป็นเสียงเดียวกับของผม พูดซ้ำทุกคำ เว้นห่างไปแค่เสี้ยววินาที ผมลองพูดอีกครั้งว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น เสียงผมซ้ำกลับมาอีกครั้ง แต่ความถี่ต่ำกว่า จนพื้นห้องสั่นเบาๆ ผมมองกราฟเสียง มันไม่ใช่เสียงขาออก แต่คือเสียงที่แผ่ออกมาจากตัวผมเอง ผมเริ่มได้ยินเสียงในหัวตัวเอง คล้ายเสียงใครบางคนกำลังพยายามพูดผ่านช่องว่าง อย่าพูด อย่าทำให้มันดัง แต่ยิ่งผมหยุดพูด เสียงฮัมในห้องยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ คลื่นความถี่เริ่มสูงจนทำให้รู้สึกเหมือนมีแรงกดที่หน้าอก ผมหายใจไม่ทั่วท้อง เสียงทุกอย่างเริ่มสะท้อนในหัว ผมพูดไม่ออก แต่ไมค์ยังคงบันทึกอยู่ จอขึ้นข้อความอัตโนมัติอีกครั้ง ว่า recording source from subject's brain wave pattern active แล้วชื่อผมก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ภาคิน นามสมมุติ พร้อมค่าความถี่ สิบเก้า เฮิรตซ์พอดี ผมพยายามปิดเครื่อง แต่ไม่สำเร็จ เสียงในหัวพูดช้าๆ ไม่ต้องบันทึกอีก เธอกลายเป็นเสียงแล้ว แล้วทุกอย่างก็ค่อยๆเงียบลง จนผมไม่แน่ใจว่า เสียงที่ได้ยินต่อจากนี้ มันยังอยู่ข้างนอกหรืออยู่ในตัวผมเอง
วันที่ สิบหก เดือนตุลาคม สองพันหกสิบห้า เวลาตีสามสี่สิบห้านาที ตึกวิจัยชั้นล่างสุด บันทึกเสียงโดย ภาคิน นามสมมุติ ผมพยายามออกจากห้องเก็บเสียง ทุกอย่างเงียบมากเกินไป เสียงฮัมหายไปแล้ว แต่ความกดอากาศยังอยู่ เหมือนอากาศในตึกนี้หนักขึ้นทุกวินาที ผมกดลิฟต์ขึ้นชั้นบน แต่ไฟไม่ติด ระบบบันทึกยังเปิดค้างอยู่ ทางที่ผมถอดปลั๊กออกหมดแล้ว ผมตัดสินใจใช้บันไดหนีไฟ แต่ทุกชั้นที่ขึ้นไป ประตูถูกล็อกจากด้านใน เสียงรองเท้าผมก้องในบันไดเวียน จังหวะนั้นเอง มีเสียงประกาศจากลำโพงเพดานดังขึ้น เสียงนั้นคือเสียงของผมเอง การทดลองยังไม่จบ กรุณากลับไปที่ห้องเก็บเสียง ผมยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงประกาศพูดซ้ำอีกครั้ง แต่คราวนี้เพิ่มชื่อผมเข้าไป ภาคิน นามสมมุติ กลับไปที่ห้องเก็บเสียง ผมวิ่งกลับลงมา พยายามหาทางออกจากตึก แต่ทางเดินทุกชั้น วนกลับมาที่เดิม หน้าห้อง บี สาม ไฟในทางเดินเริ่มติดติดดับดับ ทุกครั้งที่ไฟสว่าง ผมเห็นเงาคนยืนอยู่ปลายโถง ยืนนิ่ง เหมือนกำลังฟัง ผมพยายามเปิดประตูหนีอีกครั้ง แต่เสียงไมค์ในห้องเก็บเสียงดังขึ้นเอง เสียงผมพูดจากในนั้น ทั้งที่ผมยังยืนอยู่นอกห้อง อย่าวิ่ง เธออยู่ที่นี่นานแล้ว ผมยืนแข็งทื่อ แล้วเสียงบันทึกในเครื่องผมก็ดังขึ้นเอง แสดงเวลาปัจจุบันว่า ศูนย์สามจุดสี่หก น พร้อมข้อความว่า Recording resumed round seven.
วันที่ สิบหก เดือนตุลาคม สองพันหกสิบห้า เวลาตีสี่สี่สิบสองนาที ตึกวิจัยชั้นล่างสุด บันทึกเสียงโดย ภาคิน นามสมมุติ ผมกลับมาที่ห้องเก็บเสียงอีกครั้ง หลังประตูทุกบานในตึกล็อกหมด ทุกไมค์ในอาคารเปิดเองทั้งหมด ทั้งที่สายไฟถูกถอดออก ไฟแดงของไมค์แต่ละตัว กระพริบพร้อมกัน เหมือนตาของบางสิ่งที่ ตื่น ผมลองพูดใส่ไมค์ตัวหนึ่ง ใครเปิดระบบ ไม่มีเสียงตอบ แต่ทุกไมค์ในตึก ส่งเสียงตอบกลับพร้อมกัน เสียงนั้นคือเสียงของผมเอง อย่าออกไป ผมหันซ้ายขวา ไม่มีใคร แต่เสียงยังดังอยู่ทั่วทั้งอาคาร เหมือนกำแพงทุกด้านกำลังพูด ผมตะโกนกลับ ผมไม่ได้พูดนะ ใครอยู่ในนี้ แล้วเสียงทั้งหมดก็ตอบพร้อมกัน เราอยู่ในตัวเธอแล้ว ผมเริ่มรู้สึกเจ็บขมับ เหมือนมีแรงกดในหัว เครื่องบันทึกเริ่มขึ้นสัญญาณเอง กราฟเสียงบนหน้าจอเต้นแรง ทุกคลื่นความถี่รวมเป็นเส้นเดียว สิบเก้า เฮิรตซ์พอดี แล้วข้อความก็ปรากฏขึ้น Subject fully synchronized ผมพยายามวิ่งหนี แต่ทุกก้าวที่เหยียบ พื้นส่งเสียงสะท้อนเหมือนคนพูดชื่อผม ภาคิน ภาคิน เสียงเหล่านั้นค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเสียงเดียว เสียงของผมเอง อย่าออกไป แล้วไฟทั้งหมดในตึกก็ดับลง เหลือแต่เสียงลมหายใจเบาๆ อยู่ในความมืด วันที่ไม่แน่ใจ เวลาไม่แน่ใจ ห้องเก็บเสียง บี สาม บันทึกเสียงโดย ภาคิน นามสมมุติ ผมไม่รู้ว่าผมสลบไปนานแค่ไหน แต่ตอนนี้ไฟในห้องกลับมาติดแล้ว ทุกอย่างในห้องนี้ ถูกจัดใหม่ เครื่องบันทึกถูกตั้งไว้อย่างเป็นระเบียบ ไม่มีฝุ่น ไม่มีร่องรอยไฟไหม้ เหมือนผมย้อนเวลากลับมาเมื่อสิบปีก่อน วันที่ตึกนี้ยังเปิดใช้งานอยู่ เสียงประตูเหล็กเปิดออกเบาๆ มีคนยืนอยู่ตรงนั้น ผู้ชายในชุดกาวสีขาวสะอาด ผมสั้นเรียบร้อย เขามองผมแล้วยิ้มบางๆ ยินดีต้อนรับกลับมา ภาคิน ผมพูดไม่ออก เขาเดินเข้ามาช้าๆ วางมือบนเครื่องบันทึก เรารอคุณมานาน การทดลองเกือบเสร็จแล้ว ผมพยายามถามว่า คุณเป็นใคร เขาตอบทันที ผมเหรอ คุณจำไม่ได้เหรอ ผมคือคุณในรอบที่แล้ว ผมถอยหลัง แต่ภาพในกระจกสะท้อนเห็นไม่เหมือนเดิม ในกระจก ผมสวมชุดกาวสีขาว มือข้างหนึ่งถือปากกา อีกข้างถือเครื่องบันทึก เสียงในห้องเริ่มก้อง บันทึกการทดลองครั้งสุดท้าย ผู้เข้าทดลอง ภาคิน นามสมมุติ ผู้ควบคุมการทดลอง ภาคิน นามสมมุติ ผมมองหน้าผู้ชายตรงหน้า เขายิ้ม แล้วพูดเบาๆว่า ไม่ต้องกลัว รอบนี้เราจะไม่ล้มเหลว จากนั้นเขาก็กดปุ่ม record บนเครื่อง ไฟสีแดงสว่างขึ้น และเสียงฮัม สิบเก้า เฮิรตซ์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่จากเครื่อง แต่จากในอกผมเอง วันที่ไม่แน่ใจ ไม่มีเวลา ไม่มีชั้น ไม่มีประตู ห้องเก็บเสียง บันทึกเสียงโดย ภาคิน นามสมมุติ ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว ไม่มีเสียงใดในห้องนี้อีกแล้ว ไม่มีฮัม ไม่มีประกาศ ไม่มีเสียงหายใจ มีแค่ความเงียบที่หนักจนเหมือนมีน้ำหนัก ผมลองพูดเบาๆ ยังมีใครอยู่ไหม ไม่มีเสียงตอบ แต่บนหน้าจอเครื่องบันทึก กราฟเสียงเริ่มขยับเอง ทั้งที่ผมไม่ได้พูดอะไรอีกแล้ว ผมก้มมองตัวเอง เห็นไมค์เล็กๆ เสียบอยู่ที่หน้าอก สายไฟลากเข้าไปในผนังโฟม ผมดึงมันออก แต่ไม่ขาด เหมือนมันฝังอยู่ในตัวผมจริงๆ แล้วข้อความก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ Recording Continuous Mode Active ผมพยายามพูดอีกครั้ง แต่เสียงไม่ออก ลำคอเหมือนถูกกดไว้ แสงไฟในห้องค่อยๆดับลงทีละดวง เหลือเพียงไฟแดงของปุ่มบันทึก มันยังคงติดอยู่ และมีเสียงกระซิบดังขึ้นเบาๆ บันทึกสำเร็จ ผู้บำบัดครบวงจร ผมหยุดหายใจไปครู่หนึ่ง เสียงสุดท้ายที่ได้ยิน คือเสียงเครื่องบันทึกพูดเบาๆ Subject merged with system จากนั้นทุกอย่างก็เงียบสนิท ไม่มีเสียงใดอีกเลย มีเพียงไฟแดงที่ยังคงติดอยู่ในความมืด หากคุณยังได้ยินเสียงนี้ แปลว่าการบันทึกยังไม่จบ เพราะความเงียบไม่ได้หมายถึงไม่มีอะไรอยู่ แต่มันอาจกำลังฟังคุณกลับมา ขอบคุณที่อยู่กับเสียงของเราในค่ำคืนนี้ หากคุณได้ยินเสียงอื่น หลังจากคลิปนี้จบ โปรดอย่าตอบกลับ แล้วพบกันใหม่ในรอบการทดลองครั้งต่อไป ที่ห้องเก็บเสียง ตึกวิจัยชั้นล่าง และก่อนที่เสียงจะหายไป อย่าลืม กดติดตามและกดถูกใจ เพราะทุกครั้งที่คุณกด คือการเริ่มการทดลองรอบใหม่ และเราจะรอฟังเสียงของคุณ